ครับวันนี้มาปรับ
If you found the one, you should never give her up.
อนา
I think it's the way life
สวัสดีครับ อาจารย์อู๋การันตีนะครับ ย้อนอดีตดูอนาคต The Time Machine ปรับฮวงจุ้ยเสริมความสำเร็จกันครับ วันนี้มาคลิปการพยากรณ์กันนะครับ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันครับ มีเกณฑ์อะไรยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจแก่ผมด้วยครับ ครับมาดูกันนะครับผมเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์อะไรยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับดวงดาวที่ลอย ตั้งแต่มิถุนายนนะครับ ก็มาเป็นตรงนี้นะครับ ในวันที่เก้านะครับผมดาวศุกร์ของเราจากตำแหน่งนี้ก็จะย้ายลงมา ปึ๊บศุกร์ก็จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ศุกร์เก่าของเราก็จะหายไป ปึ๊บ พอวันที่สิบสามนะครับผม ดาวอังคารของเราก็จะย้ายจากตรงนี้ไปตรงนี้ อังคารก็เลยจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้แทนครับ วันที่สิบหก ดาวอาทิตย์ก็ได้มีการย้ายมาเช่นเดียวกันนะครับผมย้ายลงมา เลือกไปกันใหญ่ดาวอาทิตย์ก็จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ อ่าปุ๊บดาวอาทิตย์ก็จะหายไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จะเป็นถึงสิ้นเดือน ก็จะมีดาวที่ปรากฏกันตรงนี้นะครับ โอเคดาวอาทิตย์มาในตำแหน่งนี้ก็ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับตำแหน่งมหาจักร ในราศีกรกฎตัวนี้เป็นน้ำกับไฟนะครับผม ในตรงนี้คืออะไรก็คือ ตำแหน่งมหาจักรการที่จะได้ความสำเร็จอะไรนั้นไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับต้องบุกป่าฝ่าฟันกัน ส่วนดาวศุกร์ที่เข้าในตำแหน่งนี้ก็คือได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับผม ดาวธาตุน้ำมาเจอน้ำราชาโชค ก็มีความหมายในมุมเขาบอกว่า ผิดแล้วรู้ตัว แล้วยังกลับตัวได้ ก็ผิดรู้ผิดรู้ชั่วก็หันหน้ากลับมานะครับผมก็แปลว่าอย่างนี้ปึ๊บ ในตำแหน่งอังคารตรงนี้ก็จากเกษตรก็จะกลายไปเป็นประกราชาโชคนะครับผม เพราะเนื่องจากนี่ครับสามตำแหน่งตำแหน่งนี้สามเป็นเกษตรตรงนี้ก็เลยกลายเป็นประแต่ดันได้ราชาโชคนะครับผม ดาวมันเข้ากัน ปึ๊บ ในตำแหน่งเขาเรียกว่าอังคารขี่โคเรื่องของความเจ้าชู้ประตูดิน เรื่องของเพศตรงข้าม อ่ะมีเข้ามาเหลือหลายแล้วตอนนี้เดือนนี้นะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เดี๋ยวเราก็ไปดูแต่ละราศีกันเพราะว่าคู่มิตร สามกับหกมาอยู่ในตรงนี้นะครับ ก็มีเรื่องของ เพศตรงข้ามความสัมพันธ์ของเพศตรงข้ามที่จะเกิดขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูของแต่ละราศีกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะก็อีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในอนาคตกันอีกนะครับผม และเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับราศีเมษ พยากรณ์ประจำเดือนกันนะครับผม ชาวราศีเมษนั้นอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เกณฑ์มีดาวที่ลิงมีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างอ่ะมีกลุ่มดาวตรงนี้เกิดขึ้น หนึ่ง สี่ หกเกณฑ์ที่จะต้องตรงนี้ให้ระวังการทะเลาะกันใน ครอบครัวนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องกันทะเลาะกันอ่ะมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ก็ให้ระวังเพราะว่าเป็นภพพันธุ คนในครอบครัวอ่ะมีเหตุ มองหน้ากันไม่ติดทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่าดาวน้ำกับเดือนน้ำบนไฟนะครับผมไฟมาเจอน้ำพ่อแม่อาจเป็นไปได้ อันดับต่อมาก็มีการร่วมมือกัน แก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลยมีทั้งหนึ่งทั้งหกทั้งสี่ หกสี่ให้มองเป็นคำพูดคำพูด ความรัก การแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นภายในครอบครัวนะครับผม ตอนเราสุขของเรานั้นได้ตำแหน่งอ่ะเขาเรียกว่าราชาโชคนะครับตำแหน่งนี้ ถ้าเรื่องของการเงินได้ดีจากที่บ้านราชาโชคได้อะไรมาง่ายๆมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาจากที่บ้านอ่ะก็เป็นไปได้ ต่อมาถ้าในบ้านใครนะครับผมราศีเมษสำหรับคนที่เคยพลั้งพลาดพลั้งเผลอไปใช้เงินไปเยอะกับตัวทันละคราวนี้ได้เขาเรียกว่าเหมือนกับโจรกลับใจมีโอกาสจะกลับมาคุยกัน ตรงนี้นะครับผมทะเลาะกันแล้วอาจจะเปลี่ยนใจแล้วอ่ะ กลับตัวเป็นคนดีก็เกิดขึ้นได้นะครับผมต่อมาเป็นอะไรอีกสี่ กับสองนะครับเพราะเนื่องจากเกษตรของ ราศีกรกฎ ชั่วโมงนี้ คำพูด หาเงินได้คำพูดแลกเปลี่ยนกับ เงินทองได้ ลักษณะของอะไรที่ปรึกษา คำพูดช่วยคนลักษณะนี้อ่ะสร้างเงินได้นะครับผม ต่อมา มีอะไรนำหน้ารัก อยู่ข้างหลังรักเจ็ดเก้าแปดนะครับผม อ่ามาในตำแหน่ง ตรงนี้ก่อนราศีมังกรมาด้านหลังสุดมีดาวเกตเข้ามา ดาวเกตนั้นก็คือ ดาวที่จะบอกว่าอยู่ในภพกรรมการงานนั่นเองนะครับกรรมการงาน ดาวเกตให้ผลที่ดีเรื่องของงาน งานนั้นมีโอกาสที่จะ ไปได้สวยกว่าที่คิดเพราะว่าดาวเกตนั้นบอกว่าถ้าเกิดว่า ไม่ได้คาดหวังอะไรมากทำไปดีอย่างดีที่สุดทำไปพยายามมากที่สุดก็จะมีเกณฑ์นะครับ ที่จะทำให้ ผลลัพธ์ ผลประกอบการนั้นดีกว่าที่คิด แต่ก็เหนื่อยหนัก อดหลับอดนอนอ่ะมีเกณฑ์เป็นไปได้นะครับก็ระวังสุขภาพเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า ดาวเจ็ดตรงนี้มันเหนื่อยมันหนักมาก อ่ามาต่อนะครับผมดาวเสาร์ ช่วงนี้ดาวของราศีเมษนะครับผมดาวเสาร์ได้ส่งกำลังใน นวางตียางกันตรงจังหวะนี้ ก็มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลเดินทาง อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหาเงิน ลาภผลต่างๆนะครับผมก็มีเกณฑ์เดินทางหนึ่ง อันดับที่สองก็คือ ก็ให้ระวังระหว่าง การสนทนาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนฝูงพี่น้อง เรื่องของการติดต่อเจรจาก็ให้ระวัง มันจะเกิดแบบมันหงุดหงิดรำคาญได้ ไม่ทำไม่ทำมาแล้ววะงานตัวนี้อาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าจะรู้สึกขี้หงุดหงิดขี้น้อยใจมา ภพวินาศภพวินาศเป็นดาวราหูของเราเบียนลัคนาของเราตรงนี้ ดาวราหูของเราตรงนี้มัน ก็ต้องเรียกว่างานเขาเรียกว่างานแบบวินาศดีกว่างานติดต่อเบื้องหลัง งานติดต่อทำอะไรที่มันไม่ใช่เบื้องหน้านะครับผมเพราะว่ามันเป็นข้างหลัง ข้างหลังในช่วงนี้ มีเกณฑ์ปิดทองหลังพระดีกว่าต้องพูดคำนี้ ทำอะไรปุ๊บก็อืม เป็นเบื้องหลังที่ดีเป็นการปิดทองหลังพระแต่เดี๋ยววันหนึ่งมันก็มาถึงข้างหน้าเองนะครับเราอาจจะไม่ได้หน้าไม่ได้อะไรมากมายเพราะมันอยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นงานการกุศลงานติดต่องานช่วยเหลือใครก็ตามเพราะว่าอันนี้มันเป็นภพวินาศฉะนั้นการช่วยเหลือคนปิดทองหลังพระเดือนนี้มีโอกาสเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับสามศูนย์ห้ามาเลยอังคารอ้าวชั่วโมงนี้ เดือนกรกฎาคมนี้ประมาณตั้งแต่กลางเดือนไปจนถึงกลางเดือนหน้านะครับ ก็เนื้อหอม เพศตรงข้ามให้ความช่วยเหลือได้ดีมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ก็จะสานสัมพันธ์ไหมก็แล้วแต่ชาวราศีเมษนะครับถ้ามี คู่อยู่แล้วก็ เอาเป็นดูขำๆก็พอละผมว่าทำอะไรผิด ทำแค่แค่ว่าชื่นชมก็พอแล้วครับส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีแฟนก็มีโอกาสดีๆที่จะ มีคนเข้ามามีคนมาแจก ผ้าเช็ดหน้าให้มา ขายขนมจีบให้อาจเป็นลักษณะนี้ ต่อมาเรื่องของการงานก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อกี้ทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดได้เช่นเดียวกัน ก็คือ มีเกณฑ์เดินทางเพราะว่าดาวอังคารไปอยู่ในตำแหน่งนั้นลม มีเกณฑ์เดินทางหาเงิน เพศตรงข้าม แล้วก็ แต่การทำงานเนี่ยก็จะให้ระวังมีเกณฑ์จะบอกว่าถูกขโมยซีนเลยดีกว่า มีการถูกแย่งซีนไป ทำทำอยู่มีคนขโมยไปซักงั้นอ่ะอะไรอย่างนี้ ตั้งมาตั้งนานอ่ะมีคนเอาไปก็อันนี้ก็คือเกณฑ์ที่จะเกิดนะครับผม ถามว่ามันดีไม่ดีถ้าส่วนตัวผมมีใครมาขโมยซีนก็ไม่เป็นไรผมไม่ค่อยชอบซีนเท่าไหร่แล้วผมไม่ค่อยชอบอยู่เบื้องหน้าเท่าไหร่อยู่แล้วครับ นะครับ ปึ๊บปึ๊บการเงินมีเกณฑ์อะไรได้อะไรมาง่ายๆเช่นเดียวกัน ดาวเกตส่งผลให้ถึงการเงิน เจอ ปึ๊บเกี่ยวกับดาวห้านะครับผมโชคลาภได้มาง่ายๆผู้หลักผู้ใหญ่ให้เป็นอย่างลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้ ระหว่างเรื่องของการขับรถขับรานะครับดาวอังคาร อยู่ในภพกระดุมพระทำงานหาเงินขับรถก็จะเป็น อังคาร เจอมฤตยูเข้าก็ขับรถ ด้วยความมีอารมณ์ฉุนเฉียวขับรถเร็วให้ระวังครับผม โอเคอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับสำหรับราศีเมษนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านครับผมชาวราศีเมษครับเดือนนี้ โชคดีโชคดีครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมทั้งสิบสองราศีนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe อีกครั้งนะครับให้เป็นกำลังใจแก่ผมด้วยนะครับครับช่วงนี้มีหลายช่องทางนะครับสื่อโซเชียลทั้งหลายนะครับ เพจอาจารย์อูการันตีนะครับเพื่อง่ายต่อการรับชมและการเข้าถึงนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับเนื้อหาของโหราศาสตร์การทำนายนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ